มูฟออนแล้วหรือไม่ แบงค์พชร อดีตสามีของนิน่า สุทัตตา ลงภาพคู่กับสาวปริศนา เอ๊ะ เป็นแฟนใหม่หรือเปล่า เปิดตัวความรักครั้งใหม่หรือยัง ช่องเล่าข่าวดาราวันนี้ พาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของพวกเขากันค่ะ หลังจากที่หนุ่มแบงค์พชรปัญญายง ได้โพสต์ออกมาแจ้งข่าวผ่านทางอินสตาแกรมแล้วค่ะว่า ความสัมพันธ์กับนักร้องสาวพิธีกร สาวนิน่าสุทัตตา เรืองรองหิรัญญา ได้ปิดฉากความสัมพันธ์ ฐานะสามีภรรยากันไปแล้ว ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหลือไว้เพียงแค่ฐานะพ่อและแม่ของลูกๆ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราตัดสินใจร่วมกันเพื่อหย่าตามกฎหมาย ต่างคนต่างทำหน้าที่ผู้ปกครองของบุตรทั้งสอง ขอให้ข้อมูลเพียงเท่านี้ครับ เรียกว่ายืนยันสถานะชัดเจนว่าโสดแล้ว ล่าสุดแบงค์พชร มูฟออนแล้วหรือไม่ แบงค์พชร อดีตสามีของนิน่า สุทัตตา ลงภาพคู่กับสาวปริศนา เอ๊ะ เป็นแฟนใหม่หรือเปล่า เปิดตัวความรักครั้งใหม่หรือยัง ช่องเล่าข่าวดาราวันนี้ พาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของพวกเขากันค่ะ หลังจากที่หนุ่มแบงค์พชรปัญญายง ได้โพสต์ออกมาแจ้งข่าวผ่านทางอินสตาแกรมแล้วค่ะว่า ความสัมพันธ์กับนักร้องสาวพิธีกร สาวนิน่าสุทัตตา เรืองรองหิรัญญา ได้ปิดฉากความสัมพันธ์ ฐานะสามีภรรยากันไปแล้ว ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหลือไว้เพียงแค่ฐานะพ่อและแม่ของลูกๆ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราตัดสินใจร่วมกันเพื่อหย่าตามกฎหมาย ต่างคนต่างทำหน้าที่ผู้ปกครองของบุตรทั้งสอง ขอให้ข้อมูลเพียงเท่านี้ครับ เรียกว่ายืนยันสถานะชัดเจนว่าโสดแล้ว ล่าสุดแบงค์พชรโพสต์คลิป รวมภาพสาวปริศนาคนหนึ่งที่กำลังหลับ และมีบางภาพค่ะที่มีการซบไหล่กัน พร้อมทั้งเขียนแคปชั่น มนุษย์ที่โชคดีที่สุดในโลกคือ เรือ รถ เครื่องบิน ก็เฝ้าพระอินทร์ได้เสมอ ซึ่งชาวเน็ตต่างก็ถกกันว่าเนี่ยน่าจะถือเป็นการเปิดตัวความรักครั้งใหม่อย่างเป็นทางการแล้วหรือไม่ โดยคอมเมนต์ต่างร่วมแสดงความยินดีกับพวกเขา แล้วก็มีบางรายที่ตั้งข้อสังเกตว่าสาวรายนี้แม้จะเห็นหน้าไม่ชัด เพราะมีผ้าปิดอยู่แต่ดูหน้าตาคุ้นๆอยู่นะ